ถามพ่อแม่เขาอีกทีนึงครับเพราะเราคุยกันตลอด
คนแบบนี้เนี่ยมัน เรียกว่าอะไรสารนรก มาเกิด
ยังรัก บ้านแม่น้องชมพู่ยังรักพ่อ ยังเป็นพี่น้องกัน หากเป็นไปได้คุยกันไหมลุงพล
คำเดียวก็คือว่าถึงจะสงสัยอะไรที่ตำรวจพูดแต่หนึ่งคำที่ป้าไม่เคยพูดเลย ไม่เคยไม่ไม่เคยแบบว่าสงสัยน้องเลย คือลุงมาทำทุกอย่าง ทั้งวิ่งเต้น ทั้งรักทั้งทุกอย่าง
พิธีสาบานเดี่ยวของลุงพลนะคะพ่อของน้องชมพู่ กับลุงพล มองหน้ากันเจอหน้ากันเขาไม่ได้มองหน้าไม่ได้เจอกันนานนะแต่เป็นคดีน้องชมพู่เนี่ย พอเจอหน้ากันปุ๊บ ด้วยความที่ไม่ได้เจอหน้ากันนานค่ะก็ด้วยความที่เป็นคนพูดตรงๆค่ะลุงพลเลยถามแบบตรงๆว่ามองหน้าทำไม
มองหน้าทำไม
ถามพ่อน้องชมพู่ค่ะ พ่อน้องชมพู่ก็เลยตอบว่า มองเฉยๆไปดูบรรยากาศช่วงนี้นะคะ
เป็นยังไงบ้าง จ้อง
อืม
เมืองหนาซื้อมาเห็น
ฮะ
เมืองหนาซื้อ
เป็นยังไงหน้าตาดีดีบ่
ดีที่ว่า
จ้องครับ
คนแบบนี้เนี่ยมัน เรียกว่าอะไรสารนรก มาเกิด
ไม่อยากจะสงสัยครับ เพราะว่าเราเป็นญาติญาติกันเราไม่อยากสงสัยใครหรอกมันไม่มีใครหรอกญาติใครก็จะมาสงสัยกัน รักกันอยู่ดีๆกลายเป็นผู้ต้องสงสัยมันมันมีที่ไหน
เขาไม่ไม่มีจิตสำนึกเลย
ไม่มีจิตสำนึก
คือพี่น่ะพี่ใหญ่สุดอยู่แล้ว ขอโทษน่ะไม่เป็นไร ใช่ก็ป้าก็ให้สัมภาษณ์ตลอดเลยนะป้าบอกให้น้องคิดดีๆทุกครั้งที่จะพูดอะไรคิดดีๆคิดดีๆที่จะพูดถึงลุง
ไม่มีจิตสำนึก
ผมไม่แน่ใจว่าพ่อแม่น้องชมพู่เนี่ยเขาไปเจออะไรหรือเปล่า ประเด็นนี้ผมก็คิดมานานแล้วแหละแต่ผมก็พยายามเก็บไว้ไม่พูด ผมก็เอาทำไมทำไมเขาเขาไม่ไม่พยายามที่จะ ขอความช่วยเหลือเลยหรือทำไมต้องเป็นเราเสนอก่อนทุกครั้งทำไมต้องให้ผมขออนุญาตทุกครั้ง คิดไม่ได้เลยหรือการขอความช่วยเหลือน่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับเขา กลัวแม้กระทั่งไอ้ต้นไม้ก้อนหินนะ
กลัวทำไมครับ
ก็ไปถามเขาดูว่ากลัวก้อนหินหรือกลัวอะไรน่ะ
อ๋อ
มันมีแต่ก้อนหินกับป่าไม้ป่าเพชรน่ะ ที่ภูเขาน่ะมันจะมีอะไรล่ะ มันจะขึ้น
ว่าเขาทำใจไม่ได้ส่วนนี้
โอ้ยชมพู่น่ะเสียไปแล้วนะพี่ ชมพู่น่ะเสียแล้วตั้งแต่วันที่สิบสี่ใช่ไหมล่ะที่เรา เห็นศพน้องน่ะคือน้องเสียแล้วอ่ะ ต่อให้ทำใจไม่ได้ยังไงเราก็ต้องทำใจ พี่ดูลักษณะเขาก็ทำใจไหมล่ะเขาเข้มแข็งกันจะตายดูเขาเข้มแข็งกันจะตาย
คนแบบนี้เนี่ยมัน เรียกว่าอะไรสารนรก มาเกิด